อ๋อบ่มันดอกบ่ม่วน เอาฉันกับพ่อไปใส่อยู่นี่
ตามข่าวนี้อยู่นะก็ต้องฟังทางนี้คุณผู้ชมครับเรื่องราวของเด็กวัยสิบสามปีที่บอกว่าตัวเองเนี่ยไปถูกคนขับรถตู้ก็คือน้าเดชเนี่ย
อืม
ล่วงละเมิดทางเพศบนรถนะฮะ
เด็กขี้โกหก
คือล่าสุดเนี่ยคดีพลิกนะฮะ
เด็กเลี้ยงแกะ
คดีพลิกแล้วนะคุณผู้ชมครับกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่น้าเดชแล้วนะ
อืม
คือทางฝั่งเด็กเนี่ยก็สารภาพมาแล้วคุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปผมเชื่อคุณผู้ชมหลายท่านคงตามข่าวนี้นะครับเรื่อง
กลายเป็นผู้บ่าวเจ้าของบ่
ผู้เรื่อง
ของเด็กคนหนึ่งนะฮะที่
ท้องบ่จะคือมา
อยู่ขอนแก่นแล้วพ่อเนี่ยเรียกรถตู้คิวบอกว่าให้ไปรับแล้วมาส่งที่กรุงเทพแถวบางกอกใหญ่ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยไปที่บางกอกใหญ่เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเด็กลงจากรถไปนะฮะเด็กก็มีอาการเหม่อลอยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเด็กจะกลับนะพ่อก็ไปเรียกรถตู้คันเดิมเนี่ยมารับเด็กกลับหลังจากนั้นรถตู้คันเดิมครับก็กลับไปส่งที่ขอนแก่นปรากฏพอลงไปถึงบ้านที่ขอนแก่นย่าก็สงสัยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เห็นไหม
ย่าบอกว่าวันดีคืนดีเด็กเนี่ยนะยกมือไหว้พนมมือแล้วบอกว่าน้าอย่าทำหนูเลยนะเด็กจะทำหนูเลย
อืม
เนี่ยนะฮะใช่ไหมพี่หมวย
แล้วก็บอกว่าบักนี่มันปีศาจ
อ่าบักนี่มันปีศาจบอกบักนี่มันปีศาจแล้วปรากฏว่าทางฝั่งของย่าเองเนี่ยก็เลยพยายามถามบอกเอ้าตกลงเองไปโดนอะไรมาเด็กบอกเลยบอกว่าอ๋อหนูโดนคนขับรถตู้เนี่ยข่มขืน
ป่วยเหรอ อืม
ย่าก็เต้นแล้วคุณผู้ชมครับไปแจ้งความนะฮะที่สภ.เลยพี่หมวย
แฝงน้อย
แวงน้อยส่วนทางพ่อเนี่ยไปแจ้งความที่บางกอกใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นบางกอกใหญ่ก็บอกเลยบอกว่าอ๋อคิวรถตู้แถวนี้ไม่มีหรอก อ่าไปแวงน้อยก็บอกว่าอ๋อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแวงน้อยนู่นมันเป็นเรื่องของทางกรุงเทพบางกอกใหญ่นู่นผมไม่เกี่ยว
ค่ะ
ทีนี้พอเป็นข่าวขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ
ญาติกันเฮ็ด
ตำรวจก็ทำเรื่องเลยนะฮะแวงน้อยก็ต้องรับเรื่องนี้เลยนะเพราะว่าทางฝั่งของผู้บัญชาการสั่งไปเลยว่าต้องไปดูแลเรื่องนี้ปรากฏล่าสุดเลยคุณผู้ชมครับเรื่องนี้คดีพลิกนะฮะเพราะมีการไปสืบเสาะมาแล้วนะครับก็คือเรื่องนี้ฮะพลตำรวจตรีอนุวัฒน์สุวรรณภูมิท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นครับ
กับเขา เฮ็ดได้ต่อบ่
ท่านก็เผยถึงความคืบหน้านะฮะบอกว่าตำรวจเองเนี่ยไปสอบปากคำผู้โดยสารที่นั่งรถตู้ไปพร้อมกับเด็กหญิงวัยสิบสามปีแล้วนะฮะไปสอบครบทุกคนด้วย
อันนี้เฮียนนาเอ คุมมา จะปลาเพชรเอา
มันสิไปข่มขืนได้มันลงรถก่อนหมู่แหม
ทุกคนยืนยันนะครับว่า รถตู้ที่นั่งวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะเป็นป้าย
แม่นยังมันยังมีคนอยู่เทิงรถอยู่
อืม
เหลืองและทุกคนก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้พบความผิดปกติใดๆเลยขณะใช้บริการ
มันจะปวดสมองแล้ว
ขณะเดียวกันแพทย์ของโรงพยาบาลขอนแก่นก็แจ้งว่าเด็กอายุสิบสามปีอาการดีขึ้น จึงให้ตำรวจเนี่ยนะฮะเข้าไปพูดคุยได้ แล้วถ้าเกิดว่ามีการสอบปากคำกันนะฮะก็ต้องมีการเชิญเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบสวนด้วย ส่วนเยาวชนอายุสิบหกปีซึ่งเป็นผู้ชายที่มีอาการเสียสติเหมือนกันเบื้องต้นแพทย์ไปตรวจพบสารเมทแอมเฟตามีนในร่างกายแต่ขณะนี้อาการดีขึ้นแล้วเช่นกันนะครับ
สูบมาอะไร
ผู้ใด
ผู้สื่อข่าวมีโอกาสคุยกับทางป้าสุนะอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวขอนแก่น
อ่า มือทั้งสองคนเลย
อืม
เป็นผู้โดยสารที่ลงจากรถตู้เป็นคนสุดท้ายก็บอกว่าป้าเนี่ยนั่งรถคันเดียวกับไอ้หนูคนนั้นแหละ
อืม
ป้าเนี่ยนั่งหลังคนขับ
อืม
ส่วนไอ้เด็กคนนั้นเนี่ยนั่งหลังป้า แล้วตอนนั่งรถมาเนี่ยป้าก็ไม่เห็นว่ามันผิดปกติอะไรนะ คนขับรถตู้เนี่ยไม่ทำอะไรเด็กหญิงคนนี้เลย ไม่ได้มีการล่วงละเมิดอะไรทั้งสิ้นแหละแม้แต่คำพูดก็ไม่เห็นต้องพูดอะไร เขาขับรถตู้อย่างเดียวอ่ะป้ายืนยันแล้วว่าป้าเห็นเหตุการณ์มาตลอดป้าไม่ได้หลับนะนั่งคุยเป็นเพื่อนกับคนขับนั่นแหละมาตลอดทางก็กลัวมันจะง่วงนะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุป้าก็กลัวก็เลยชวนมันคุยส่วนคนอื่นๆก็ไม่ได้มีใครไปยุ่งอะไรกับเด็กมันนะเพราะทุกคนเนี่ยก็นอนหลับกันทั้งหมดนั่นแหละ ตอนเข้าเขตกรุงเทพมีรถติดช่วงบางนาตอนไปส่งผู้โดยสารลงคนแรกรถติดอยู่สักหนึ่งชั่วโมงตอนขับไปส่งผู้โดยสารอีกคนแล้วก็ไปส่งเด็กหญิงคนนั้นแหละที่บ้านพ่อตอนเก้าโมงครึ่ง รถตู้จอดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะพ่อของเด็กเนี่ยมาหิ้วกระเป๋าเข้าบ้านไปเองป้าเห็น ป้าดูแล้วนี่ก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะแล้วรถตู้นี่ก็ขับมาส่งป้าที่ที่ที่พุทธมณฑลสายสองตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งได้มั้งป้าว่าแบบนั้นนะฮะส่วนตัวคิดว่าใครแล้วเขาจะไปทำแบบนั้นจะเอาเวลาตรงไหนไปทำเพราะขับรถอย่างเดียวอ่ะคนขับรถมันนิสัยดีนะป้าเนี่ยใช้บริการมาสิบปีแล้วป้าเนี่ยไม่มีเงินหรอกคนขับรถตู้เขาขับมาส่งให้ฟรีด้วยใครไม่มีเงินบางครั้งเขาก็เอาเงินให้ต่างหากไม่มีเงินเขาก็ช่วยถนนแคบๆที่รถตู้เนี่ยบางคันมันไม่ไปนะส่วนเขาเองเนี่ยก็ไปนะ หรือบางทีมันไปไม่ได้จริงๆเขาจ้างรถเล็กๆนะเป็นรถโดยสารเล็กเนี่ยมารับแล้วให้ไปส่งฟรีอีกต่างหากป้าเนี่ยมั่นใจเหลือเกินว่าคนคนนี้เนี่ยนิสัยดีนะป้าไว้ใจเขาสามารถฝากข้าวของส่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าของมันจะพังหรือมันหายณเดชน์ก็เป็นคนดี ป้าบอกแบบนั้นเลย ลองฟังเสียงป้าหน่อยครับ
ขึ้นรถตอนห้าทุ่มทุกคนก็หลับหมดเลย
แล้วพอตอนเช้าน้องลงก่อนคุณป้าประมาณเก้าโมง
เก้าโมงครึ่ง
ไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมคะตอนน้อง
ไม่มีค่ะเขาก็เดินไปปกติ
ตอนนั้นมีใครรอรับน้องไหมคะหรือว่าน้องลงแล้วก็เข้าบ้านเลย
มี มีพ่อเขานั่นแหละมาหิ้วกระเป๋า
อีนี่ลงก่อนหมู่ก็แสดงว่าคนในรถก็ต้องข่มขืนมึงเบิดทุกคนเด้อ
เขาเข้าบ้าน หน้าประตูหน้าบ้านเลย
นั่นล่ะ
น้องไม่มีลักษณะอาการอะไรผิดปกติเลยใช่ไหมคะ
คันมึงลงหลังหมู่แล้วมึงกับคนขับเออยังว่าไปอย่าง
ไม่มีค่ะเขาเดินไปปกติ
คุณป้านี่ลงเป็นต่อจากน้องเป็นคนสุดท้ายหรือว่ายังมีคน
มึงคิดได้ยังไง แซ่บบ่
ใช่
อื่นอยู่ในรถ
คนสุดท้ายนี่แหละ
คนคนคนขับรถพี่เขาก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยใช่ไหม
ไม่มีคุยกันทั้งคืน
คุณป้าจะนั่งกับแกเป็นประจำเลยใช่ไหมคะคนนี้
จะนั่งกับเขาเป็นประจำไม่มีตังค์เขาก็ให้นั่งมา
นี่แหละคุณผู้ชมครับทีนี้หลายคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะตกลงจะยังไงกันแน่ล่ะ ในเมื่อย่าของเด็กกับเด็กก็พูดแบบนี้ แต่ทั้งป้าซึ่งนั่งรถตู้ไปด้วยเนี่ยก็พูดอีกแบบหนึ่ง ณเดชน์ก็บอกผมไม่ได้ทำแบบนั้น ส่วนเมียณเดชน์ก็ยืนยันว่า ผัวจะไม่ทำแบบนั้นหรอกหลายคนเนี่ยก็งงกันนะปรากฏคุณผู้ชมครับที่พีคก็คือทีมสหวิชาชีพครับก็ประกอบด้วยแพทย์พนักงานสอบสวนนะซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับมีอัยการ แล้วก็มีคนที่เด็กหญิงเนี่ยไว้ใจแล้วก็ยังมีนักจิตวิทยา เข้าไปสอบปากคำเด็กครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าทำเพื่ออะไร
อืม
ซึ่งผลการสอบปากคำเด็กให้การแบบนี้ฮะบอกว่า
ถ้าเกิดเขาเข้าคุกจริงๆเขาต้องเป็นแพะในนั้นเหรอ
เรื่องที่เป็นข่าวเนี่ย
สวย
ไม่เป็นความจริง ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น
หวังเงินเยียวยาหรือเปล่า
และยังมีรายงานข่าวอีกว่าการที่เด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศที่แพทย์ตรวจพบนั้น
อืม ไม่เข้าใจกระดูกค่ะ
อาจจะเกิดจากคนใกล้ชิดของเด็กนั่นแหละ
อืม
ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะฮะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นครับจะเป็นผู้แถลงข่าวในวันนี้นะฮะเวลาบ่ายโมงครับคุณผู้ชมครับ
พอมันบอกผมเลย เป็นว่าง
เช้าวันนี้นะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่บ้านของเด็กสิบสามไปพูดคุยกับย่าเด็กถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ญาติญาติของเด็กปฏิเสธจะพูดคุยกับนักข่าวในทุกกรณีเลยครับ ส่วนณเดชน์คนขับรถตู้ที่ก่อนหน้านี้ออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าผมไม่ได้ทำ แล้วก็ยังแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการขับรถตู้ไปพบตำรวจที่สภ.แวงน้อย ตำรวจส่งรถไปตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ ของณเดชน์ พร้อมกับการสอบปากคำเบื้องต้นแล้วก็ปล่อยตัวณเดชน์กลับไปแล้วนะครับไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรส่วนเมียของณเดชน์ยืนยันพฤติกรรมของสามีอีกครั้งครับบอกว่าผัวฉันไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับคนที่ทำให้สามีของฉันเนี่ยเสียหายด้วย
หวังเงินหมด
นี่ วันนี้นะฮะความจริงปรากฏแล้วผู้สื่อข่าวจึงโทรศัพท์ไปหาณเดชน์อีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเมียเป็น
สิบสามน่ะไม่ได้เด็กแล้วนะบอก
อืม
คนรับเมื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกคุยนะเดี๋ยวติดต่อกลับเมื่อถามถึงณเดชน์ก็บอกว่าณเดชน์ไม่อยู่อ่ะฟังเสียงหน่อยฮะ
ตอนนี้น้องก็บอกว่าเรา อ่า ณเดชน์นี่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้อิหยังตอนนี้ เราจั่งใดต่อแหน่บ่ครับหรือว่าจะจบเรื่องไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฮ็ดกับข้าวกันเด้อหนูเด้อเดี๋ยวแม่สิอันนี้ดอกเดี๋ยวแม่พร้อมเดี๋ยวแม่สิบอกเด้อ
ครับได้ครับผม
แม่เฮ็ดกับข้าวค้างไว้จ้า
แล้วแล้วพ่ออยู่บ่ครับผมอยากคุยนำพ่อแหน่ได้บ่
บ่อยู่ค่ะบ่อยู่
อืม
และล่าสุดค่ะย่าของเด็กหญิงวัย สิบสาม ออกมาพูดแล้วนะคะ
นี่ไง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือย่าบอกว่าตอนที่หลานเล่าให้ฟังอะค่ะ หลานทั้งตัวเกรงปากเบี้ยวสังเกตทั้งคืน แล้วหลานก็ร้องขึ้นว่ายายยายเอาหนูเข้าบ้าน หนูอยู่บนรถตู้ เขาเอาน้ำให้หนูกิน ย่าก็พยายามให้หลานสงบสติอารมณ์ แล้วก็พยายามถามจนหลานเล่าให้ฟังตามที่บอกกับนักข่าวไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้ผลสอบออกมาว่าไม่มีการกระทำแบบนั้นบนรถตู้ ย่าบอกว่าย่าเสียใจว่าทำไมหลานพูดแบบนี้ แต่คำให้การทำไมพูดอีกแบบ ย่าอยากขอโทษแทนหลาน ขอโทษจากใจจริง ที่เล่าให้ฟังก็เพราะว่ารักหลานเชื่อหลาน เมื่อความจริง
อืม
มันต้องมีอะไร
ปรากฏก็อยากจะขอโทษณเดชน์คนขับรถตู้ยืนยันว่าไม่ได้ปักปำพูดไปตามที่หลานมาเล่าให้ฟัง
จริง
คนขับรถตู้ย่าก็ไม่รู้จัก มีแต่พ่อของหลานที่รู้จัก ตนเองก็ไม่ไว้ใจ มีแต่ถามพ่อของหลานนะคะว่าเชื่อใจได้ไหม พ่อบอกว่าณเดชน์ไว้ใจได้ ก็ถามตลอดจนยอมปล่อยให้หลานขึ้นรถตู้ไป แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ตามที่หลานมาเล่าให้ฟัง ตอนนี้ก็คงจะต้องปล่อยให้เรื่องเป็นไปตามขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่ แต่ย่าก็ยังติดใจว่าทำไมหลานสาวจึงมีอาการป่วยทางจิต
ยาก็เสียใจว่า
หลานมึงดูดมา
เอ้าหลานกูคือเว้ากูฟังแบบนั้น
เพราะว่าอ้ายมันมี
บัดนี้ผลให้การคือสิมาว่าแบบนี้คือสิจั่งซั้นจั่งซี้
สาร ประเภทวิตามินในตัว อาจจะสูบมากกับอ้ายมัน
ยายก็เสียใจขอโทษขออภัยนำความที่หลานเว้าให้ฟัง
เลยหลอน คิดว่าคำบักหลอดด่าบักแจ้งมา
หลานก็ได้เว้าออกมาเล่าให้ฟังวางกันเหตุการณ์ไปจั่งซี้ขอโทษหลายเลยยกมือสองยอมือไหว้ขอโทษเพิ่นบ่ได้ปักปำเพิ่นคือ
มึงหลอนแท้ อืม มึงคิดไปเองมึงหลอน
มันเป็นน้องนี่บ่จ๊ะ
เว้าตามหลานเว้าให้ฟังให้การไปจั่งซั้นส่ำนั้น
ว่ามันบ่แม่นอ้ายมันดอก มันเป็นน้อง
ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับชาวบ้านหลายคนได้ยินตรงกันนะคะ
เขาเอิ้นน้องน้องบ่แม่นน้อง น้อง
ว่าก่อนหน้านี้เด็กทั้งสองคนก็ดูปกติดีไม่ได้เที่ยวเตร่ไม่ได้ทะเลถลายเลิกเรียนก็จะกลับบ้าน
มันบ่แม่นน้องวัวน้องควาย
ไม่ถึงกับเก็บตัว
แต่คั่วก็เป็นครัวเป็น
ก็เล่นกับเพื่อนๆก็ดูร่าเริงปกติดีนะคะ
อันนั้นไป
แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัญหาหลังจากที่กลับมาจากกรุงเทพ
อืม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องคืนความเป็นธรรมให้ณเดชน์เขานะฮะ
ต้องไปดูประวัติพ่อมันด้วย อืม
ค่ะ
ว่าณเดชน์เขาไม่ได้ทำ
คือมันไปหาพ่อมัน
เนี่ยนะครับ
นี่เมียเงียบนะ เดี๋ยวบ่เห็นบอกแม่นะ
เดี๋ยวรอ
อืม
นี้
เนี่ยนะ
อืมพ่อไม่ได้โทร
ถ้าแผนมันพังฉันก็ไม่ได้อะไรพี่ว่าเราต้องใช้วิธีสิ้นคิดขายตัวให้ผู้ชายรวยๆอยู่แบบนี้นะ
ก็เดี๋ยว
ครอบครัวของคุณเป็นยังไงกันแน่ มาจาก อ๋อเจ้าเป็น ไอ้จ้อย
ชอบกันนะ
มีแต่ละครผัวกูเลยสิให้
อะไรตำน้ำจิ้ม
นี่คือประเทศในฝัน
บักใดมันมาตำน้ำจิ้ม
หรือจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่สวยที่สุดในโลกก็คงไม่ผิด
สวิตเซอร์แลนด์
และเป็นการกลับมาประเทศนี้เป็นครั้งที่สองของผมครับ
เอา
แต่ เป็นครั้งแรกของทีมงานทั้งบริษัทของเราเลย เพราะเราจะพาทีมงานมา outing ที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ
โอ้โกเวนโก
และ อี พี นี้เราจะพาไปยังสองเมืองชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์กัน
มีเงินเยอะขนาด
ที่เต็มไปด้วยย่านเมืองเก่าถนนคนเดินและสถานที่แห่งประวัติศาสตร์
สู้อินเดียไม่ได้หรอก ลาบอร่อยกว่าเยอะ
ก็พาเมียมา
เล่นเลยมีประกันเลย
ได้อินเดีย
ก็เหลือแล้วนะ
เออไฟมันเข้าไม่ทัน
และนี่คือการ Outing Go and Go อี พี แรก ลูเซิร์น เบิร์น สวิตเซอร์แลนด์ สองพันยี่สิบสาม
ถูกลอตเตอรี่แหละ แม่มึงไปตั้งตัวแสนหนึ่งกูจะซื้อผู้ชายไป เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์
สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้เป็น อี พี ที่ค่อนข้างพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว
กูจะตีหนีให้หมดเลยแสนหนึ่ง
เราไม่ได้มาเที่ยวกันสองคนแค่กับเปียวพัฒน์นะฮะแต่ว่ารอบนี้เราพาทั้งออฟฟิศแล้วก็บริษัทเรานะครับมา
เป็นเอดด้วย
outing กันที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นไงล่ะ เหงื่อตกเลย <laughs> คือต้องบอกว่าที่รอบนี้ลงทุนมาถึงสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่ามันพิเศษนะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ Go Go นะครับได้ล้าน Subscriber ใน YouTube ครับเราเคยสัญญากับทีมงานเอาไว้ว่าหลายปีแล้วแหละว่าถ้าวันหนึงมันถึงล้านจริงๆจะพาไปยุโรปนะแล้วพอมันถึงล้านปีนี้ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ้ยไหนๆก็ได้มาแล้วนะฮะเราก็เลยเล่นตัวท็อปเลยซึ่งแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าสวิตเซอร์แลนด์มันแพงมากแต่ว่าเราก็อยากให้ทีมงานเราทุกคนเนี่ยได้เห็นได้สัมผัสความรู้สึกจริงๆ
ทำไมสวิตค่าครองชีพสูงเหรอ
แบบในการเดินทางมาในสถานที่สวยๆงามๆนะครับซึ่งผมก็คิดว่าครั้งนี้มันเป็นโอกาสดีที่
สถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
อืม
จะพาทีมงานทั้งหมดมานะครับซึ่งแน่นอนครับเราคงไม่ได้เที่ยวเองเพราะว่าทีมงานเรารวมทั้งหมดแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ด คน ผมไม่สามารถบริหารจัดการได้ครับเราเลยต้องใช้บริการของทัวร์นะฮะซึ่งรอบนี้เรามากับทัวร์
ฮะ
มันเฮ็ดช่องช่องเดียวมันใส่คนตั้งยี่สิบเอ็ดคนแผนกอย่างเดียวอะ
ที่มีชื่อว่าบริษัท Go Together นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยเขาก็เป็นบริษัททัวร์ที่พาเที่ยวประเทศฮิตๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสอิตาลีหรือจะอย่าง
นั่นว่ะ ทำช่องช่องเดียวใช้คนเยอะมากเลยนะ
แบบว่าพวกแอฟริกาเหนือนะฮะก็มีเหมือนกันนะมันจะเป็นตูนิเซียโมร็อกโก
มีอย่างไง คนตัดคลิปตัดกล้องหาคอนเทนต์
หรือว่าแอลจีเรียอะไรเงี้ยหรือถ้าใคร
คน
แม่น
อยากไปโซนเอเชียแต่แบบไม่
แค่นี้
แต่ว่าบักคิวนี่ก็ไม่ได้ใช้หลายได้ใช้หาคนมา
เหมือนใครอย่างเช่นแบบว่าพวกอิหร่านเลบานอนอุซเบกิสถานอะไรเงี้ย
นั่นว่า
คิวเท่มันเป็นอหย่างมันแค่เป็นช่องอันนี้มันว่าคอนเทนต์ธรรมดาแต่ว่าโกเวนโกเนี่ยมันไปต่างประเทศ
เขาก็พาไปเหมือนกันนะคือมันแบบ เขาสามารถจัดทัวร์ให้ได้เลย คือเขามีโปรแกรมทัวร์ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าของเราเนี่ยรอบนี้เราเขาเรียกว่าเหมาแบบ private private มาเฉพาะกลุ่มเรานะครับยี่สิบเอ็ดคน
มัน ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวมันต้อง book กับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์กันยาวๆเลยนะและแน่นอนนะถ้าใครเนี่ยชอบไปเที่ยวนะครับแต่แบบว่า
สถานที่ต้องบุ๊กกับโรงแรมต้องค่าดูแลค่านู่นค่านั่นเยอะ มันไม่ได้แค่เที่ยวในประเทศนะ
ไม่ค่อยมีเวลาจัดการวางแผน
มันไปต่างประเทศหลายประเทศแล้วด้วย
เขาเข้าใจแต่คนยี่สิบเอ็ดคนเยอะมากเลยนะ
วางแผนทริปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจองตั๋วเครื่องบินที่พักเช่ารถยื่นวีซ่านะฮะ
ทีมงาน แต่ว่าเดือนหนึ่งสมมติว่าตกเดือนละหมื่น
โดยเฉพาะยื่นวีซ่ายุ่งยากมากเลยนะ ก็ทาง
เขาเนาะ
Go Together Travel เนี่ยเขาสามารถจัดการให้แทนเราได้ทุกอย่างเลยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับเราจะขึ้นที่อยู่เอา
กินข้าวกันบ่ มึงยังมาบอกพี่หมู
ถ้าค่าจ้างคนละหมื่นก็ตกเดือนละสองแสนแต่ทุกคนก็น่าจะได้เดือนละสองหมื่นอัพ
ไว้ให้ใน description ไปติดต่อหรือจะไปซื้อทัวร์ของเขาที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับหรืออยาก จอง private แบบเราก็ได้
ก็น่าจะสี่ห้าแสนค่าใช้จ่ายต่อเดือนจ้างพนักงาน
ซึ่งตอนนี้ครับผมอยู่ที่สนามบินซูริกต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าเราอะผมกับเบลอะมาเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ก่อนแล้วประมาณอาทิตย์กว่าแล้วก็ทีมงานจะบินตามมาแล้วผมก็
เขาก็น่าจะได้เยอะ
ได้เยอะเพราะว่ามีโฆษณาโฆษณาใช่ไหม
มารอเจอทุกคนที่สนามบินซูริกนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เขายังไม่มากันนะฮะแล้วเราก็จะมานั่งกินอะไรกันก่อนซึ่งตอนนี้เบลพัทก็
เออ เขาเห็นแบบ เห็นอีนั่น ออกมาพูดถึงรายได้มันอยู่
อะไรครับเนี่ยเรากิน เค เอฟ
เออ
ซี รอนะฮะโอเคเดี๋ยวรอรับทีมงานกัน
รายได้ที่มันทำคลิปเที่ยวเนี่ย
มิ้นเหรอ
ไม่ใช่อีมินอีกคนหนึ่ง
สำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า
ได้ของมันได้เดือนละล้านมั้ง
สมาพันธรัฐสวิสนะเป็นประเทศเล็กๆนะฮะที่ตั้งอยู่ใจกลางของยุโรปและไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยนะครับทุกคนแต่จะมีพรมแดนครับติดอยู่กับห้าประเทศด้วยกันได้แก่ฝรั่งเศสเยอรมนีออสเตรียอิตาลีและลิชเทนสไตน์
แต่เขาเพิ่งมาซื้อจากช่องไหนก็คือ มันไปเที่ยวเกาะอะไรนะ
ซึ่งมีประชากรอยู่ทั้งหมดนะครับราวๆแปดล้านสามแสนคนครับสำหรับประเทศนี้ถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะฮะ
เกาะหรือถึงที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
อย่างภาษาที่เขาใช้เนี่ยโอ้โห
อืม
ฮาจิมะอะ
ก็หลากหลายมากนะไม่ว่าจะเป็นเยอรมันแบบสวิสฝรั่งเศสอิตาลีแล้วก็โรมันส์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับสวิสเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบหก
โรมันนี่โรมาเนียเหรอ
รัฐนะครับหรือเขาจะเรียกกันว่า ยี่สิบหก แคนโตนซึ่งเขาเนี่ยนะครับก็จะมีรัฐบาลกลางนะฮะแต่ก็จะทำหน้าที่เป็นแค่ตัวกลางเฉยๆนะเพราะว่าแต่ละรัฐเนี่ยนะครับเขาจะมีอิสระเลยนะฮะในการปกครองแล้วก็บริหารด้วยตัวเองและประเทศนี้ครับเป็นประเทศที่เรียกได้ว่ามีการทำประชามติมากที่สุดในโลกถึง
ถ้าเหมือนอเมริกาเลยจังหวัดใครจังหวัดมันปกครองเอา
หก
ร้อยยี่สิบสองครั้งนะ
เอาอเมริกากับ
รวมถึงยังถูกเรียกว่าเป็น
มันใหญ่
ปกครองเป็นจังหวัดเนี่ย
ประเทศแห่งความเป็นกลางด้วยนะครับเพราะอย่างในประวัติศาสตร์นะครับสงครามความขัดแย้งต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
คืออย่างว่ากฎหมายจังหวัดอุดรกับกฎหมายจังหวัดหนองคายบ่คือกัน สหรัฐเอาของสันเลย
เราเนี่ยฮะจะไม่เห็นชื่อของประเทศนี้ปรากฏอยู่กับฝั่งไหนเลยนะแต่อย่างในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ได้ส่งสภากาชาดนะครับเข้ามาช่วยรักษาพยาบาลทหารในสงคราม
รัฐใครรัฐมัน ปกครองเอาจังหวัดใครจังหวัดมัน แต่มี ประธานาธิบดีเป็นตัวกลางเลย
โดยสภากาชาดนะก็มีต้นกำเนิดมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่เองนะ
แต่พวกนายกพวกเขาเอื้อนไว้ยังก่อน
โดยก่อตั้งโดยยังอังรีดูนังนะฮะนายธนาคารชาวสวิตเซอร์แลนด์
ทอน อันนี้ประจำจังหวัดของเขา
และเครื่องหมายของสภากาชาดที่เราเห็น
นายกเทศมนตรี
อืม
กันเนี่ยฮะก็ดัดแปลงมาจากธงชาติของสวิตเซอร์แลนด์นี่เองครับ ปัจจุบันนะครับสวิตเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะแต่ในขณะเดียวกันครับจากรายงานของนัมเบโอครับฐานข้อมูลค่าครองชีพที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็ติดอันดับประเทศที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลกด้วยครับทุกคนและอย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้กันดีนะครับว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงมากๆในเรื่องของนาฬิกาที่มีคุณภาพมีหลายๆแบรนด์เลยนะครับที่ดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าโรเล็กปาเต้ฟิลิปโดยแต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับจะได้ป้าย
มันเป็นไง
Swiss Made นะฮะมากำกับเอาไว้เนี่ยจะต้องเป็นแบรนด์ที่มีต้นทุนการผลิตอยู่ในสวิตอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่มากๆนะแล้วก็เป็นสินค้าส่งออกอันดับที่สามของประเทศด้วยรองจากผลิตภัณฑ์ยาแล้วก็เครื่องจักรต่างๆและแน่นอนนะครับว่าอีกหนึ่งชื่อเสียงของสวิตเซอร์แลนด์ครับนั่นคือความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวทั้งเมืองธรรมชาติเลยทำให้ที่นี่ครับกลายเป็น Dream Destination ที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยจะต้องมาสักครั้งหนึ่งนะฮะแม้ว่ามันจะแพงแค่ไหนก็ตามครับแต่วันนี้ผมทำได้เลยครับผมพามาทั้งบริษัทเลยนะทุกคน
เดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวทั้งบริษัท
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปรอทีมงานเรากันนะปีที่แล้วเนี่ยเราพาไปญี่ปุ่น
สิ้นปีนี้เดี๋ยวดูผลประกอบการหน่อย ว่าช่องเรา ผลประกอบการเป็นไง
ที่ ฟุกุโอกะนะเที่ยวเองแล้วเดี๋ยวรอบนี้เรามาสวิตเซอร์แลนด์นะเราก็มีทีมงานใหม่ๆบางคนด้วยที่เพิ่งมาแล้วก็บางคนก็ไม่เคยไปต่างประเทศเลย
ปีหนึ่งเราได้กี่บาทวะอ้วน หกพัน
เราก็ให้เขาเปิดด้วยสวิตเลย
หกหก
นะครับ
สามสิบหกใช่ไหม
เออก็เดี๋ยวเราไปรับกันแต่ว่าผมว่ามีหลายคนตื่นเต้นเพราะว่าผมก็ไม่เคยพาทีมงานมา
โอ้กูได้สามหมื่นกว่าบาทเองเหรอเนี่ย
ไปข้างห้างดุงแล้วมั้ง
ที่ยุโรปจริงๆ
สามหมื่นสี่หมื่น
เราก็เลือกสวิตเราเลือกอันที่แบบว่าตัวพีคเลยนะ
ก็เราไม่หาสปอนเซอร์อะ
ทีมงานมาถึงแล้วนะครับ ผมเบลพัทไปรับ Welcome
ต้อง
Welcome Welcome to Switzerland นะ Welcome to เฮ้ยเฮ้ยทาปากทำไมอ่ะ
ว่า เราต้องหาสปอนเซอร์มาเข้าช่องเรา
Welcome to Switzerland นะ
เพราะว่าตอนนี้มันมีแต่เอ็มร้อยไม่มีสปอนเซอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมต้องทำผมทุกคนเลยวะ นี่ครับสวัสดีครับนี่ครับนี่คือทีมงานเรานะมาถึงแล้ว เออสวัสดีครับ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  มาแล้วฮะตอนนี้รถทัวร์มารับเราแล้วนำทีมโดยเบลพัทนะหัวหน้าทัวร์ในรอบนี้
ก็อย่ากินมัน โอ้ย
เที่ยวห้าวันครับรวมไปทางสองวัน เดี๋ยวเราเอากระเป๋าส่งไปให้เขา
ก็น่าจะหมดหลายล้านนะสิบล้านได้มั้งเลยคนทั้งยี่สิบเอ็ดคน
อ่าฮะ
ใช่ไหมว่าทั้งที่พักด้วยอะไร
มีน้ำตาลบ่ลูก
และนี่คือรถทัวร์ของเรา
ตาลกับมีดมาแน่
อ่ารถทัวร์เรามีห้องน้ำนะครับ อย่างดี
ไปเอาอะไรนะ
คือคันนี้นั่งได้
มีดหน่อยด้วยพ่อ
สี่สิบห้าสิบคนนะแต่เราเหมานะครับเที่ยวยี่สิบกว่าคนแล้วอะ
น้ำตาลกับมีดกับถ้วยหน่อย
เป็นไงรุ่นใหญ่ไหม
เขารอ
รออะไร เนี่ยเขาเดินไปทางนู้นทำไมกัน ฝั่งนู้นอะไรวะ ประตูก็เปิดอยู่เห็นเห็นตรงเนี้ย หยิบนะ ก็งงอยู่ว่าเดินไปข้างหลังรถกันทำไมวะมาในใจเราแจกเงินเลยแจกแจกเงินเลย
น่าจะเป็นเงินใครเงินมัน ถ้าเกี่ยว
ไม่หมายถึงว่าค่าที่พักค่าอะไรค่าเดินทางอะไร ก็อาจจะหมดหลายล้านอยู่เพราะมันตั้งห้าวัน
มันบอกว่ารวมเดินทางสองวัน
ฮะ
รวมเดินทางสองวัน
อ๋อแสดงว่าอยู่นั่นก็แค่สามวัน
สามวัน สองถึงสามวัน
โอเค